สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กพามาชมบรรยากาศที่ดินริมน้ำสวยๆนะคะ ที่โครงการวิจิตราธานีนะคะ บางนาตราดกมที่ 36 นะคะ บางปะกงฉะเชิงเทราค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนแปลงที่ 25 ถึง 31 นะคะ แปลงละไร่เศษนะคะ เนี่ยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดชมที่ดินนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร 0992216289 ค่ะ ที่ดินทำเลศักยภาพนะคะ อยู่ไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ไม่ไกลจากพัทยานะคะ เนี่ยค่ะ และไม่ไกลจากโครงการเมกะโปรเจกต์มากมายนะคะ เหมาะสำหรับทำที่พักอาศัยนะคะ บรรยากาศเงียบสงบร่มรื่น ที่ดินสวยที่ดินริมน้ำนะคะ ลูกบ้านมีคุณภาพนะคะ ที่ดินระดับไฮคลาสเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ท้ายแปลงนะคะ ติดน้ำทุกแปลงเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เหมาะสำหรับทำบ้านริมน้ำสวยๆนะคะ บรรยากาศเงียบสงบแล้วก็ดูร่มรื่นมากๆเลยนะคะ หน้าแปลงนะคะ มีต้นมะฮอกกานีนะคะ เป็นทิวแถวยาวตลอดแนวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านใดสนใจและอยากมีที่ดินในโครงการหรูติดต่อคุณตุ๊กนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นตารางวาละ 18,000 บาทค่ะ จากปกตินะคะ เราขายที่ตารางวาละ 25,000 บาทค่ะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ สนใจค่ะ จองแปลงละ 100,000 บาทค่ะ สนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ